จะพาไปไหนครับ
เราจะพาเข้าถ้ำเราจะพาเข้าถ้ำครับเราจะพาเข้าถ้ำครับ
ให้ดูเจ้านายเวลาหวาดเสียว พร้อมนะ ปล่อยแล้วนะไป
เสียง สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาไกลมากเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างกระทูน โอ้ย ของอย่าตกอ่างกระทูนนะครับ เราอยู่ที่ทาราลินรีสอร์ทแอนด์สปาป่ะแอนด์คาเฟ่เรามาเปิดรายการกันที่นี่เนาะมาแวะกินข้าวก่อนทาราลินเขาเรียกว่าอ่างกระทูนเนาะอยู่ที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับดูบรรยากาศเนี่ยแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มาที่กระทูนอย่างเดียวเนาะเราจะไปที่เขาศูนย์อำเภอฉวางนะครับแค่ว่าเรามาแวะมากินข้าวก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับซึ่งข้างบนเขาบอกว่าตอนนี้หมอกเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ้ำด้วยแต่ที่นี่มากินข้าวก่อนนะครับแผนที่เราวางไว้เยอะมากประมาณสัก4 EP ถ้าฝนตกก็จะเหลือ EP เดียว
นี้เขาโทรมาบอกว่าด้านบนอะเละเลยครับ
ข้างบนเละเลยเหรอแล้วเราจะนอนได้เปล่าวะคืนนี้นี่ไอเราอ่ะไม่ค่อยสงสารหรอกสงสารคนนี้สงสารคนนี้พามาลำบากลองดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราตามไปดูว่าตอนบ่ายนี้เราจะไปถ้ำกันได้หรือเปล่าเจอกันครับ
เละ ก่อนนะ จะพาไปไหนครับ
เราจะพาเข้าถ้ำเราจะพาเข้าถ้ำครับเราจะพาเข้าถ้ำครับ
ถ้ำนี้คือถ้ำอะไร
ถ้ำลอดถ้ำลอด ถ้ำลอด
จริงไหมเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง <laughs> ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันแต่เขาบอกว่าเป็นเหมืองเก่าซึ่งเราจะต้องโรยตัวลงไปจากภูเขาสูงประมาณ60 เมตร
งั้นเดี๋ยวเอากล้องนี้ไปเลยนะครับ
เราจะไปดูเหมืองเก่าเมื่อก่อนข้างบนเนี่ยทำเหมืองอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วเขาก็เอาแร่ออกมา มีประวัติยาวนานมาก
ครับ
เลยต้องบอกว่าต้องไปให้ได้ผมอยู่มา8 ปียังไม่เคยมาเลยวันนี้ถ้าใครยังไม่เคยมานะดูคลิปนี้เสร็จ ตามมาเลยตอนนี้เดี๋ยวรอไกด์ก่อนรอไกด์ก่อนนะ
เป็นไงบ้างครับทางขึ้น
ทางขึ้นนี่ยังปกติครับถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยจะเริ่มเห็นหมอกแล้วเนี่ยมองเข้าไปข้างหน้าก็พอเห็นไหมไม่รู้เห็นป่ะ บรรยากาศนี่ก็เหมือนภาคเหนือเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยแต่ตอนนี้หมอกลงแล้วคุณกุ๊กด้านหลังคุณกุ๊ก
หมอกลงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวอันนี้หมอกควัน
เอาแล้ว วันนี้วันอาทิตย์โชคดีมากเลย
เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสครับ
นี่กว่าเขาจะมาถึงนี่วันเสาร์กลางคืนแล้ว
ตื่นเช้ามา
ตื่นเช้ามาก็
ฝนตกเมื่อกี้ฝนตกนิดหน่อย
Oh my god.
ตลอดทางพอขึ้นมาก็หยุดถือว่าเป็น
มินิหมายที่ดี
สายลุยตัวจริง
สายลุยตัวจริงดูรองเท้าก่อน
เตรียม
นี่คุณมาปีนเขาหรือมาจ็อกกิ้งเขาเนี่ย เราจะไปลงทะเบียนก่อนครับจ่ายเงินเดี๋ยวจ่ายกับโกที่หลังสวัสดีครับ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  สวัสดีครับ
นักศึกษาเหรอนักศึกษาเหรอ
โอ้โหแก่นะครับไม่ใช่นักศึกษาแล้วครับ โอ้พูดซะนักศึกษานี่เดี๋ยวผมเลี้ยงหมดเลยครับ ทางนี้ก็ได้ครับเหมือนกันครับ
คนนี้ที่เป็นรุ่นยุคเขาศูนย์รุ่งเรืองครับมันอยู่คนนี้ชื่อลุงนาตานาครับตานาครับเป็นคนที่อยู่ตั้งแต่เขาศูนย์ เจอหลุมแร่แล้วก็เขาศูนย์ตอนกลางแล้วก็เขาศูนย์ตอนปลายนี่คนดั้งเดิมบนเขาศูนย์ลุงนาครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว85 ปีแล้ว
ที่บ้าไปที่บอกกับภาษา
ที่สวนลุงนาจะมีชิงช้าอยู่ ชิงช้าไปโลชิงช้ากันเดี๋ยว
ไปโลชิงช้า
โลชิงช้าคืออะไรครับ
แกว่งชิงช้า
แกว่งชิงช้า
เอาอีกแล้วทดสอบคำอีกแล้วทดสอบภาษาอีกแล้ว
ไม่อันนี้ไม่รู้จริง
เดี๋ยวเราไปกันเลย ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ขึ้นไปบนรถก่อนตามมาครับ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 ชื่อพี่อะไรนะครับ
สมพรครับ
พี่สมพรนะครับ
ชื่อเล่นชื่อแดงครับ
พี่แดงเนาะเราจะไปสวนอะไรนะครับสวนลุงนา
สวนลุงนา
สวนลุงนามีอะไรครับ
มีชิงช้ามีที่หนังเล่น
อ๋อ
ชมวิวเลยมีอะไรอย่างมีอะไรอย่าง
อยู่ข้างบนนี่เหมือนกันไหมครับ อยู่ข้างบนนี่เหมือนกัน เห็นไหมครับจุดแรก สวนลุงนา
จุดเด่นก็คือจะมีต้นเหลียง
ต้นเหลียง
ต้นเหลียงที่เป็นต้นใหญ่อายุเป็น100 ปีไหม200 ปีได้ นี่ต้นนี้สองต้นเนี้ยไปดูก่อนไหม
ไปดู
เดินไปดูต้นเหลียงก่อน
ใหญ่มากดูรากก็พอ
ฝักต้นเหลียงอ๋อนี่ฝัก เนี่ยเป็นฝัก
แกงกิน
ฝักเขาทำแกงกะทิแกงส้มอ่ะแกงเหลียงกับหมูอย่างเงี้ยกับปลา แกงกะทิ
ต้นสวยด้วยอ่ะ
โอเคตอนนี้เดี๋ยวเดินไปดูว่าสวนลุงนาเนี่ยเมื่อก่อนตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่ตั้งของคนที่มาเป็นชุมชนมาตั้งเป็นอาศัยเพื่อที่จะทำเรื่องราวของกับแร่บนแฟนอันนี้เรื่องราวของเมื่อในยุคเมื่อ50 ปีที่แล้ว
คุณครับแร่นี่มันชื่อจังหวัดในประเทศไทยหรือ
ไม่ใช่ครับนั่นแพร่
ถ้าฟ้าเปิดเนี่ยเราก็จะเห็นถึงเขตอำเภอพิปูนเห็นเขื่อนคลองดินแดงกับอ่างเก็บน้ำกระทูนแต่ว่าตอนนี้มันมี
ทางนู้นนะครับ
กลุ่มก้อนเมฆแล้วก็กลุ่มหมอกมันบังอยู่ เนี่ยไม่ตอนนี้นั่นแหละดูไม่เห็นตอนนี้
เมื่อกี้ผมยังคิดอยู่เลยว่าจะเห็นไหมตอนที่ผมอยู่กระทูนว่าจะเห็นเขาศูนย์หรือเปล่า
ถ้าเรามองจากนู้นมาแล้วก็มองมาทางเขาศูนย์ก็เห็น เขาศูนย์มองไปที่ฝั่งกระทูนก็เห็น แต่ว่าเขาศูนย์นี่จะมองจากคลองดินแดงนี่เห็น เป็นอ่างเก็บน้ำที่คลอง
เป็นอ่างเลย
ใช่ครับผม
อันไหนเห็นชัดกว่ากันนะครับ
คลองดินแดงจะเห็นชัดกว่า
คลองดินแดงจะเห็นชัดกว่า
ใช่ครับผมเห็นมาฝั่งนี้ชัดเราก็เห็นคลองดินแดงแต่คลองดินแดงก็เห็นเรา ที่เรายืนอยู่เนี่ยส่วนตรงนั้นก็เป็น
โรงงานไฟฟ้า
โรงงานไฟฟ้าชีวมูลอ่ะไหนใครจะชิงช้าบ้าง
มาเอาแล้ว
นะ
แป๊บแม่งยิ้มอย่างเดียวเลยเว้ย
ให้ดูเจ้านายเวลาหวาดเสียว พร้อมนะ พอแล้วนะไป
เสียแล้ว
ไปเส้นทางที่เขาทำหลุมแร่เขาศูนย์นะครับ
หลุมแร่เนาะเขาเรียกหลุมแร่แต่ว่าปกติมันไม่ได้เจาะตรงอะครับมันเจาะลงไปอย่างเงี้ยครับ
หลุมแร่ มันเจาะลงแนวดิ่ง
อ๋อแนวดิ่งก่อน
เพื่อหาให้เจอแร่การทำก็จะทำเป็นสองแบบถ้าเจอเป็นแนวดิ่งแล้วเจาะเข้าไปก็จะเจอเป็นหลุม
ครับ
ก็จะคว้านออกมาเป็นหลุมแต่ถ้าเจาะแล้วไปเจอสายแร่ก็จะทำเป็น
อืม
วิ่งตามสายแร่ก็จะเป็นอุโมงค์ไปดูจุดที่มันเป็นจุดเจอแร่ครั้งแรก
วิ่งตามสายแร่ อ่า อืมครั้งแรก ได้เราจะไปอยู่จุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์กันเดี๋ยวเราไปจับประวัติศาสตร์โอเคไปครับ อันนี้ก็คือหลุมแร่
ใช่หลุมแร่
ครับ
เข้าไปตรงนี้ก็หลุมแร่ตรงนั้นก็หลุมแร่ตรงนู้นก็หลุมแร่
ลึกประมาณเท่าไหร่ครับเฉลี่ยก็ได้ครับเฉลี่ยปกติเขาต้องขุดลงไปลึกแค่ไหนครับ
หัวนี้ลึกมากนะ เหตุผลที่เขาห้ามคนนอกเข้านี่เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าหลุมแร่อยู่ตรงไหนบ้างตกลงไปนี่40 เมตร50 เมตรขั้นต่ำเลยบางหลุมก็100 เมตรเลยนะ
โอ้
การท่องเที่ยวในเรื่องราวของเส้นทางตามรอยประวัติศาสตร์เขาศูนย์ตรงนี้นะครับแนะนำว่าให้ผ่านกระบวนการของคนนำที่เป็นคนในชุมชนเพื่อความปลอดภัย
อืม
นะครับเพราะว่าทุกๆพื้นที่บนเขาศูนย์เนี่ยส่วนมากจะมีเป็นการทำหลุมแร่
อืม
บางหลุมก็ลึกบางหลุมก็ตื้นนะครับแต่ส่วนมากก็คือหลุมลึกเพราะฉะนั้นการเข้ามาในที่นี้ต้องติดต่อผ่านชมรมท่องเที่ยวโดยชุมชนเขาศูนย์ซึ่งมีชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ตรงนี้เขาจะรู้ว่ามีหลุมตรงไหนบ้างตรงไหนอันตรายตรงไหนปลอดภัย
อืม อืม อืม
นะครับจริงๆแล้วเส้นทางที่ต่อไปเนี่ยมันมีหลุมแร่เยอะมาก
อืม
แต่เราจะลงในส่วนที่มันเป็นจุดที่ปลอดภัยจริงๆนะอย่างตรงนี้เราเห็นนะหนึ่งหลุมหลังแทงน้ำนี่ก็หลุมใหญ่เลยหนึ่งหลุม
อืม อืม อืม
เดินไปอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นหลุม
อ๋อหลุมเต็มเลย
หลุมแร่ทั้งหมดเลย
อืม
เดินตรงนี้ไปก็จะเจอหลุม
อืม
ครับคือถ้าเราเดินทางนี้เราก็จะเดินผ่านเนินภูเขาเพื่อจะลงหลุมแร่ในกีแต่อันนี้เดี๋ยวเราจะนั่งรถไป
อ่า
เพื่อที่จะให้สะดวกกับเวลาเพราะว่าฝนฟ้าอากาศด้วย
อืม
ไปจอดรถหน้าถ้ำแล้วก็
หน้าถ้ำเลย
อันนี้คือประชดหรือเปล่า
หน้าหลุมก็เข้าไปชมหลุมแร่ได้เลยแต่ตอนลงไปที่หลุมแร่เนี่ยเราต้องโรยตัวขากลับเราก็ต้องไต่เชือกขึ้นมา
อ่า ปีนขึ้น แต่เชือกขึ้นมา
โรยตัวก็ประมาณสัก ไม่เกิน20 เมตรไม่เกิน20 เมตรไม่เกิน20 เมตร
อันนี้หินทั้งหมดที่ขุดขึ้นมา
ข้างล่างหมดขุดขึ้นมา